นี่นางเถิกงานเข้ามึงแล้ว งานเข้าอะไรวะบักพวย กูไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็ที่มึงไลฟ์สดไอ้คืนที่เราย้ายองค์ปู่ปรสิตไง แล้วไงล่ะ ตรงนั้นมันก็เป็นพื้นที่ของเราไม่ใช่เหรอ มันใช่พื้นที่ของเราที่ไหนเล่า ก็วันนี้ท่านผอ.ศูนย์ป่าไม้มุกดาหารนะท่านออกมาแถลงแล้ว ประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปใช้พื้นที่นั้นได้ เพราะพื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ของรัฐ รัฐน่ะเป็นผู้ดูแลอยู่ตอนนี้ ก่อนที่มึงจะไลฟ์สดน่ะทำไมมึงไม่คิดก่อนวะ จะหาแต่ยอดวิวนะมึง อีห่าจิกเอ้ย ไหนวะ ท่านผอ.เขาพูดว่ายังไงบ้างวะ กูอยากรู้ว่ะ เดี๋ยวกูจัดให้แบบระบบ ทรี ดี ให้ดูเลยนะนางเถิก กระผม นายพรพิรม อุระแสง เป็นผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร ขอแจ้งให้ทราบว่าพื้นที่ป่าสงวนข้างบ้านของบักพวยนั้น เป็นพื้นที่ของรัฐ ประชาชนเข้าไปใช้พื้นที่ได้หากไม่ได้ไปบุกรุก ไม่ได้ไปครอบครอง และไม่ได้ทำให้พื้นที่นั้นเสียหาย หลังจากที่ศาลได้ตัดสินคดีบุกรุกป่าแล้ว ถือว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของรัฐ ซึ่งรัฐมีหน้าที่จะต้องดูแลต่อไป โดยเร็วๆนี้จะลงพื้นที่เพื่อปลูกต้นไม้รักษาให้เป็นผืนป่าเหมือนเดิม ทั้งนี้การที่เป็นพื้นที่ของรัฐนั้น ประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปใช้พื้นที่นั้นได้ ภายใต้ข้อกำหนดของรัฐ ซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่สามข้อด้วยกัน คือ หนึ่ง ไม่เป็นการบุกรุกป่า สอง ไม่เข้าไปครอบครองในพื้นที่ส่วนนั้น และ สาม ไม่ทำให้พื้นที่นั้นๆเสียหาย สำหรับกรณีที่มีชาวบ้านเข้าไปถ่ายคลิปถ่ายภาพนั้นก็สามารถทำได้ เพราะการถ่ายภาพถ่ายคลิปดูแล้วไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่ ส่วนที่มีกระแสข่าวมาว่าพื้นที่ดังกล่าวตกเป็นของคุณครูคนหนึ่ง น่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน หลังศาลตัดสินไปแล้ว บุคคลใดจะอ้างสิทธิในที่ดินตรงนี้ไม่ได้ หากอ้างอาจเข้าข่ายเป็นการบุกรุก ศูนย์ป่าไม้มุกดาหารในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบพื้นที่ดังกล่าวไม่มีนโยบายหวงห้ามประชาชนชาวบ้านเข้าพื้นที่เพียงแต่ต้องดูแลให้ใช้พื้นที่ด้วยความสงบเรียบร้อยภายใต้กฎหมาย ส่วนที่มีประเด็นว่าจะมีการฟ้องร้องชาวบ้านที่เข้าไปในพื้นที่ในส่วนของศูนย์ป่าไม้มุกดาหารไม่มีแน่นอนแต่หากบุคคลต่อบุคคลจะฟ้องร้องกันเองก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่การที่จะฟ้องร้องนั้นก็ต้องดูว่าชาวบ้านที่เข้าไปในพื้นที่นั้นมีการละเมิดสิทธิ์ของผู้ที่จะฟ้องหรือไม่ ก็ตัวอย่างเช่นกฎหมาย พี ดี พี เอ ที่เพิ่งมีผลบังคับใช้ที่ห้ามถ่ายรูปตัวบุคคลไปเผยแพร่หากไม่มีภาพบุคคลติดไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าถ่ายรูปตัวบุคคลติดไปก็อาจจะเข้าข่ายละเมิดได้
โอ้โห โคตรเหมือนจริงเลยว่าบักพวย เหมือนกับท่านน่ะมาพูดต่อหน้าเลยอะ เป็นไง สุดยอดไหมล่ะ ระบบ ทรี ดี ของกู แล้วทีหน้าทีหลังอะก่อนที่มึงจะไลฟ์สดน่ะ มึงหัดคิดให้ดีๆนะ ไม่งั้นจะหน้าแหกแบบเนี้ย แหกแบบว่าหมอไม่รับเย็บเลยว่าบักพวยเอ้ย สมน้ำหน้ามึงแล้ว อีโง่ นี่ขนาดมึงมีผัวเป็นนักกฎหมายนะเนี่ย มึงยังโชว์โง่ได้ขนาดนี้ สมควร นักกฎหมายหาอะไร กูยังไม่เคยเห็นมึงอ่านหนังสือกฎหมายเลยสักตัวหนึ่ง โถ ไอ้มั่ว ไอ้เพ้อเจ้อ แหม อีนี่ปากดี มึงโดน